เงินปีหน้าของคุณจะไม่พังถ้าทำแบบนี้นะคะ จริงๆ เวลาคนมีปัญหาเรื่องการเงินมันก็จะมีตลอดมันแก้ไม่ได้ เพราะอะไร พวกนี้เป็นพฤติกรรมทั้งสิ้น มันคือพฤติกรรมการใช้พฤติกรรมการใช้จ่าย พฤติกรรมในทางความคิดเรื่องการเงิน นิดหน่อยจะให้คุณฝึกง่ายๆแบบนี้ก่อนนะ ก็คือวิธีการคือให้ list fixed cost ออกมาที่คุณต้องจ่ายไม่ว่าจะเป็นประกันค่าประกันรถค่ารถค่าบำรุง list ออกมาทั้งหมดหรือค่าท่องเที่ยวเดินทางประจำปีก็ได้นะจริงๆ list ความสุขของเราไว้ในนั้นเลยก็ได้ แล้วเอาทั้งหมดมาบวกกันแล้วหารด้วย 12 สมมุติว่ามัน 50,000 เฉลี่ยเดือนหนึ่งมันก็ประมาณเดือนละประมาณ 5,000 ใช่ไหมทุกครั้งที่เงินเดือนเข้ามาหรือเรามีรายได้เข้ามา ให้เราเอาเงินนั้นนะโอนเข้าบัญชีอันหนึ่งอัตโนมัติตั้ง auto ไว้เลยเดี๋ยวนี้ทำได้หมดทุกอัน แล้วคุณทำแบบนี้ทุกเดือน เวลาถึงช่วงเวลาที่มันต้องจ่าย คุณจะมีเงินสำรองอยู่แล้ว แล้วคุณจะไม่โลภคุณจะมีไอเดียสร้างสรรค์ไปคิดต่อยอดไปคิดหาเงินเพิ่มเพราะข้างในมันไม่ร้อนรนบางคนบอกโหบางทีมันอาจจะเยอะไปลองฝึกก่อนสมมติตั้งไว้ 5,000 ก็จริงอะแต่เดือนแรกที่เราทำเราอาจจะตั้งได้แค่1,000 2,000 ก็ยังดี เพราะสุดท้ายคุณต้องฝึกให้มันเป็นนิสัยว่าเป็นพฤติกรรมของการเก็บพฤติกรรมของการออมได้มาปุ๊บเก็บก่อนจ่ายให้ตัวเองก่อนค่อยใช้อย่างอื่นแค่นี้เองฝึกทีละนิดแต่ทำให้มันเป็นพฤติกรรมระยะยาวแล้วไม่ว่าคุณจะมีเงินเยอะเงินน้อยนะถ้าพฤติกรรมการใช้จ่ายของคุณมันยังเป็นเหมือนเดิมตอนมีเงินเยอะก็จ่ายเยอะเพราะฉะนั้นทุกอย่างคือพฤติกรรมนิดหน่อยมีสอนเต็มๆนะเรื่องการเงินแล้วก็การตั้งเป้าในชีวิตอยู่ในหนังสือ Best Year Ever หนังสือเล่มนั้นตอนนี้เป็น limited แล้วมีทั้งเป็นหนังสือและอีบุ๊กนะคะเหลือไม่กี่เล่มแล้วถ้าใครอยากเปลี่ยนชีวิตและให้ชีวิตขาขึ้นตลอดไปสั่งกันได้ add ไลน์ @ครูนิดหน่อยนะ @krunisznoi แล้วการเงินของคุณจะไม่พังพอการเงินไม่พังด้านอื่นในชีวิตมันถึงดีเพราะฉะนั้นจัดการพฤติกรรมของตัวเองให้มันเป็นพฤติกรรมขาขึ้นแล้วชีวิตมันจะง่ายขึ้นเยอะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ